Hi everybody สวัสดีนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ มีแต่สิ่งมิ่งมงคลผ่านเข้ามาในชีวิตในทุกๆวันแล้วก็ตลอดไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเกกนิวส์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะ ขอคุณพระคุณเจ้าเฝ้าปกป้อง คอยคุ้มครอง ทุกผองภัยไร้ปัญหา ให้ทุกท่านนั้นแคล้วคลาดปราดโรคา ปรารถนาสิ่งใดได้ครบครัน ทั้งเทพไทยเทวา องค์อารักษ์ ช่วยปกปักรักษาให้หายโศกสัน เจ็บป่วยไข้ใดๆ หายเร็ววัน ทุกพยันตรายอย่าได้มี อยู่ที่ไหนไกลใกล้ก็ให้สุข หมดสิ้นทุกทรมาน ผ่านพ้นหนี อายุมั่นขวัญยืนเป็นหมื่นปี ขอให้มีแต่สุขสันต์นิรันดร์เทอญ คือใจ EP ที่ 104 กฎหมายรื้อไม่ได้ กฏแห่งกรรมจะรื้อเอง กฎหมายรื้อไม่ได้ แต่กฏแห่งกรรมทำได้ รอนะคะ รอ รอเวรกรรมมันทำงาน 10 ปีล้างแค้นก็ยังไม่สาย เจอศพในแนวที่ลอยทวนน้ำขึ้นไปนั้น ด้านอาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุม บอกว่าเป็นเพราะน้ำขึ้นน้ำลง เป็นแบบนี้ก็ได้ด้วยหรือ ถ้างั้นความน่าจะเป็นในการที่ศพจะไปโผล่ในจุดไหน ก็อ้างน้ำขึ้นน้ำลงได้ด้วยหรือไม่ น้ำขึ้นน้ำลงก็คงจะดันศพกลับไปกลับมาทวนน้ำตามน้ำอยู่เยี่ยงนี้ จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าคะ กฎหมายฉบับเดียวกัน เนื้อความก็ต้องเหมือนกัน 100% เต็ม แต่เหตุไฉนใยนักกฎหมายถึงพูดไม่ตรงกันไม่เหมือนกัน แบบนี้ก็ได้ด้วยหรือ แล้วจะฟังใครละทีเนี้ย ตกลงความจริงที่ถูกต้องคือสิ่งไหนอะไรกันแน่ ว่าแล้วก็อยากกลับไปใส่ชุดนักศึกษาเรียนวิชากฎหมายแล้วละสิ จะได้ไปเถียงคอเป็นเอ็นกับเขาบ้าง <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า ขืนคอเป็นเอ็นก็คงหมดสวยกันแน่ๆเลยเรา ยิ่งขี้เหร่อยู่ด้วย <laughs> สังเกตไหมว่า ส่วนมากเกือบจะทั้งนั้นเลยก็ว่าได้ บรรดานักกฎหมายที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วบ้านทั่วเมือง ที่เราเห็นในหน้าสื่อต่างๆ และเกี่ยวข้องในคดีดังๆ หลายต่อหลายคดีนั้นล้วนแล้วแต่จบมาจากสถาบันเดียวกันแทบจะทั้งนั้น เป็นลูกพ่อขุนด้วยกันแทบทั้งนั้น เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของอาจารย์สุขุมนวลสกุลแทบจะทั้งนั้น ที่เป็นผู้ป้อนข้อมูลด้านกฎหมาย เป็นผู้ที่ป้อนข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นของวิชากฎหมายให้นักศึกษาใต้รั้วมหาวิทยาลัยเดียวกัน ทุกท่านลองไปสืบเสาะเจาะหาข้อมูลกันดู ก็ได้นะคะ ว่าไผเป็นไผแท้ๆอีหลีบ่มีตัวดอกจ้า <laughs> แต่ทำไมไม่รู้จักรักและช่วยเหลือเจือน้ำใจให้แก่กันบ้างเลย ศิษย์พี่ศิษย์น้องเอ๋ยลุกขึ้นมาทำร้ายกันด่ากันฟ้องกันโต้กันไปโต้กันมาจะเอาชนะกันให้ได้ หัวเด็ดตีนขาดไม่มียอมกันซะงั้น บางคนก็นอนบ้าน บางคนก็เบื่อบ้าน เลยขอเปลี่ยนบรรยากาศไปลองนอนในคุกบ้าง ส่วนบางคนก็นอนบ้านบ้าง นอนคุกบ้างก็มี มีทั้งรุ่ง มีทั้งร่วง ป่านนี้อาจารย์สุขุมนวลสกุล อาจารย์ชูศักดิ์ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าน้องเล็กเกนิวส์นั้นจำไม่ได้ จำได้ในส่วนของอาจารย์สุขุมนวลสกุล แต่อีกท่านหนึ่งที่สอนวิชากฎหมายเหมือนกัน อะไรแสงๆเนี่ยน้องเล็กจำไม่ได้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะจำไม่ได้จริงๆค่ะนึกไม่ออกเลยว่าใช่อาจารย์ชูศักดิ์อะไรแสงๆอะไรแบบนี้ค่ะจำไม่ได้ขออภัยด้วยนะคะ ไม่ขอยืนยันนะคะ คือจำไม่ได้จริงๆ แล้วก็ทีมอาจารย์นักกฎหมายทุกท่านในสถาบันนี้ทั้งหมด ป่านนี้คงจะเอามือกุมหัวกันหมดละมั้งคะ ป่านนี้ คงจะร้องพุทโธธัมโมสังโฆกันไปหลายรอบละกระมัง อิหยังมันจั่งเป็นจั่งซั้น อิหยังมันจั่งเป็นจั่งซี้ <laughs> ไผๆ ก็เก่งลื่นครูกันหมดแล้ว บางคนคงจะบ่เข้าใจลื่นครูแปลว่าอิหยัง คำว่าลื่นครู เป็นภาษาอีสานจ้า เก่งลื่นครูก็แปลว่า เก่งเกินครู หรือเก่งกว่าครูยังไงล่ะคะ มีไผเห็นนำ มีไผเห็นด้วยกับน้องเล็กเกะกะบ่จ้า ว่ามีแต่คนเก่งลื่นครูกันหมดทั้งนั้นเลย ที่โด่งดังโลดแล่นอยู่ในโลกโซเชียลทุกมื้อนี้นะ เก่งลื่นครูหมดทุกคน <laughs> ส่วนปีนี้นั้น มันก็แปลกเนาะ ทุกอย่างมารุมมาตุ้มกันอยู่ในปีนี้กันหมด โดยเฉพาะช่วงกลางๆ ปีลงมาหาท้ายปีนะคะ เป็นปีทองของนักกฎหมาย ที่ส่วนใหญ่เป็นนักกฎหมายที่จบจากสถาบันเดียวกันนี้ แทบจะทั้งนั้นที่ได้ถูกคณะอาจารย์นำทีมโดยอาจารย์สุขุม นวลสกุล ได้ตัดสายสะดือแจ้งเกิดกันเป็นแถว แจ้งเกิดก็มี <laughs> แจ้งดับก็มีเหมือนกัน <laughs> หรือแจ้งเกิดๆ ดับๆ ก็มีนะคะ ใครกันที่มักจะพูดว่านักศึกษามหาวิทยาลัยปิด เก่งกว่านักศึกษามหาวิทยาลัยเปิด ลองเหลียวมองซ้าย มองขวา มองหน้า มองหลังดูสิคะ ลูกพ่อขุนด้วยกันทั้งนั้นล้อมหน้าล้อมหลังอยู่เนี่ย ที่โดดเด่นเก่งขั้นเทพ ดังนั้นใครที่ชอบดูถูกลูกศิษย์มหาวิทยาลัยเปิด เลิกคิดกันได้แล้วนะคะ คนมันจะเก่งเรียนที่ไหนมันก็เก่ง คนมันจะโง่เรียนที่ไหนสถาบันไหนมันก็โง่ มันขึ้นอยู่กับตัวของตัวเองด้วย ก็คนมันสิโง่ เรียนอยู่สถาบันใด ชื่อดังแค่ใด ค่าเทอมแพงแค่ใด มันก็โง่คือเก่าเด้ล่ะ บ่จำเป็นต้องมีค่านิยมสูงๆ ดอก เรียนสถาบันแพงๆ ค่าเทอมแพงๆ ให้เปลืองเงินอีพ่ออีแม่ เฉพาะค่าเทอมแค่ปีเดียว กะซื้อบ้านได้เป็นหลังเลยล่ะจ้า พ่อแม่พี่น้อง มันสิแพงอิหยังกะเดี้ยกะด้อ เรียนแล้วบินได้บ่ล่ะ มันก็ขาติดดินกันทุกคนนั่นล่ะ ก็อยู่ในภายใต้แรงดึงดูดของโลกกันทุกคน บ่เห็นสิมีไผตีลังกาย่าง หรือสร้างบ้านสร้างเฮือน เอาพื้นบ้านหงายขึ้นเทิงฟ้า เอาหลังคาไว้เทิงดิน ปิ้นเอาหัวย่างแทนขากันได้จักคนบ่ละพ่อแม่พี่น้อง เฮ้อ เว้าแล้วก็เมื่อยหัวอกหัวใจ พ่อแม่อยู่บ้านนอกคอกนา สิเอาปัญญาหาเงินได้หลายขนาดนั้น ส่งลูกเรียนสูงๆ ได้จั่งใด ค่าเทอมปีหนึ่งปีหนึ่ง แทบสิซื้อบ้านแถวชนบทได้เกือบทั้งหลัง ไหนสิค่าอยู่ค่ากิน ค่าหอพักอีก ค่าเดินทางอีก โอ้ย คิดแล้วก็ปวดหัวแทนอีพ่ออีแม่ทั้งหลายนะจ๊ะ อายุขนาดนั้นแล้ว 18 19 20 21 22 ไปแล้ว หาเงินส่งตัวเองเรียนก็ได้แล้ว แต่กลับแบมือขอเงินพ่อแม่ใช้อยู่ ต่างจากบ้านอื่นเมืองอื่น อายุ 14 15 ก็ทำงานหาเงินเลี้ยงเองกันแล้ว เอาตัวรอดได้ละ รับผิดชอบตัวเองได้ละ บ่มีไผแบมือขอเงินอีพ่ออีแม่จักคน เขาสอนให้เด็กน้อยนั่นแข็งแกร่ง ฮู้จักเอาตัวรอด แต่บ้านเฮาสอนให้เด็กน้อยอ่อนแอ ซ่อยเหลือตัวเองบ่ได้ ก็คือว่านั่นละ บ่โทษไผดอก วิถีชีวิตของคนแต่ละท้องที่ แต่ละเมือง แต่ละบ้าน แต่ละประเทศ มันก็มีค่านิยม มีวิถีชีวิตที่ต่างกัน สิให้เหมือนกัน สิให้คือกันเป๊ะเลย มันก็เป็นไปบ่ได้ อีกทั้งปีนี้ก็เป็นปีทองของวงการบันเทิง วงการนักกฎหมาย วงการแพทย์ วงการหมอ วงการนักการเมือง วงการอะไรๆ อีกหลายๆ วงการ ต่างก็ก้าวเท้าเข้าสู่การพิจารณาตัดสินจากศาล และก้าวเท้าเข้าสู่ประตูเรือนจำกัน ทั้งชายทั้งหญิงกันเป็นแถว มันเกิดอิหยังขึ้นกับประเทศไทยกันแน่เนาะ ท่านโหราจารย์ ท่านช่วยอธิบายได้ไหม ลัคนาราศีใดดีร้ายอย่างไร เหตุไฉนหนอ จึงก้าวเท้าเข้าไปชดใช้กรรมในคุกกันเป็นแถว ดาวไหนทับดาวไหน ดาวไหนดึงดูดหรือผลักดาวไหนกันแน่เนาะ ดวงคน ดวงบ้าน ดวงเมือง มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เกะกะก็ทำนายได้ว่า ดาวดวงไหนที่มีอิทธิพลต่อใครหรืออะไรยังไง เกะกะก็ทำนายได้ ไม่ต้องอาศัยท่านโหราจารย์ดอกจ้า เกะกะสิทำนายให้ ถ้าทำนายผิดก็ถือไม้เรียวมาฟาดก้นเกะกะได้เลยจ้า มันบ่แม่น มันบ่ใช่อิทธิพล อิทธิฤทธิ์จากดาวดวงใดดอก แต่มันเกิดจากอิทธิพล และก็อิทธิฤทธิ์ของดาวแห่งความโลภ ดาวความหลง ดาวเงินดาวทอง ดาวไม่รู้จักพอของมนุษย์ตัวเป็นๆ นี่แหละจ้า แต่นะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ขาดไปดาวหนึ่งหรือเปล่านะ ก็ดาวพระศุกร์ยังไงล่ะคะ ที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีกว่าดาวดวงไหนๆ ในระบบสุริยะจักรวาลซะอีก ไผสิเถียงบ่ล่ะ ไผสิเถียงว่าบ่แม่น มันบ่จริง มันบ่แม่น มันบ่ใช่ ก็เถียงได้เลยเด้อจ้า <laughs> แกกะบ่ว่าหยัง ก็ไม่เป็นอะไรดอก เมื่ออัยการสูงสุด นั่นแน่ สิเข้าเรื่องก็เข้าโลด สิออกนอกเรื่องก็ออกโลด บ่ส่งสัญญาณกันเลย คนฟังก็งง คนฟังก็งงหมดแล้วแบบนี้ โอเค โอเค นอกเรื่องแล้ว หลายแล้ว ตอนนี้มาเข้าในเรื่องข่าวกันต่อนะจ๊ะ ก็ไม่เป็นไรหรอก เมื่ออัยการสูงสุดไม่รับเรื่องจากคุณอัจฉริยะ เพื่อขอให้อัยการสูงสุดเปลี่ยนแปลงคำฟ้อง ก็ช่างเขาเถอะ เขาอาจมีนอกมีในกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่ต้องสนใจดอก ไม่อยากรับก็ไม่ต้องรับ เพราะตอนนี้ DSI ยอมรับเอาคดีนี้ไปรื้อแทนแล้ว ทุกคนก็เตรียมตัวเตรียมใจ ติดตามการรื้อคดีของ DSI กัน ว่าจะเป็นยังไง จะเป็นเยี่ยงไร แตงโมจะทวงคืนความเป็นธรรมให้ตัวเองได้หรือไม่ <coughs> และทุกคนจะทวงคืนความเป็นธรรมให้กับแตงโมได้หรือไม่ รอดูต่อไปนะคะ ให้เวลา DSI ได้ทำงานสักระยะนะคะ เดี๋ยวก็คงจะมีความคืบหน้าว่าเป็นเยี่ยงไรบ้าง แต่ทุกคนยังจำได้ไหมคะว่า ตอนที่เกิดเรื่องแตงโมตกน้ำใหม่ๆ และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็มีธงอยู่แล้ว มีพิรุธต่างๆมากมาย มีแค่พี่อัจฉริยะที่สู้ไม่ถอย รวมทั้งคุณหมอพรทิพย์และอาจารย์หมอธวัชชัยนะคะ และก็ทีมงานของพี่อัดนะคะ ที่ยอมเสียเงินเสียทองมากมาย เพื่อตามหาความจริง ว่าแตงโมนั้นตายเพราะเหตุใดกันแน่ ตายบนบกหรือในน้ำกันแน่ และมีหลายท่านพยายามจะเรียกร้องให้ DSI รับคดีนี้ไปทำ แต่ถูก DSI ปฏิเสธไม่ยอมรับเรื่องนี้ไปทำ แล้วตอนนี้ทำไมเปลี่ยนใจ รับไปทำเองเสียล่ะ ขนาดอัยการสูงสุดยังไม่ยอมรับเรื่องร้องเรียนนี้เลย ทุกคนสงสัยไหมคะ มันน่าคิดนะ มันน่าคิด น่าคิด เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะเอียงกันแน่เนาะ <laughs> มันจะเป็นแบบที่หลายๆคนสงสัยหรือเปล่าก็บ่รู้เนาะ <laughs> เป็นหยัง DSI จั่งเปลี่ยนใจ ความดีนั้นมันสร้างยากลำบากนัก นานดีดักกว่าถักทอรอไม่ไหว กว่าที่จะสำเร็จหวังดังตั้งใจ กว่าจะได้ให้ใครเห็นยากเย็นจริง แต่ความชั่วมันยั่วยวนชวนหลงไหล แค่อาศัยใบหน้าด้านใจมารสิงก็เพียงพอต่อใจ ใครท้วงติ่งก็ทำนิ่งไม่ประวิงต่อสิ่งใด ผลแห่งการกระทำตัวดีชั่วนั้นแตกต่างกันราวฟ้าดินสิ้นสงสัย คนทำดีย่อมได้ดีมีสุขใจ คนทำชั่วหมองมัวใน จิตใจตน ทำสิ่งใด ได้สิ่งนั้นไม่ผันเปลี่ยนมันวนเวียนเปลี่ยนไปมาอย่าชงนหนีไม่ได้ดอกหนาอย่ากังวล ได้เห็นผลทันตาไม่ช้านาน ต่อให้หนีไปไกลสุดปลายฟ้ากรรมไล่ล่าพาตัวทั่วสถานใครทำผิดคิดชั่วทั่วสันดานต้องชดใช้ ไปชั่วการกับกันปี
พวกเราคนไทยจะเป็นอย่างไรก็ไม่ทิ้งกัน เจ็บปวดทุกทรมานน้ำตานั้นเหมือนทานน้ำไหล ทุกวันทุกคืนต้องนอนสะอื้นตื่นมาร้องไห้ โดดเดี่ยวเดียวดายมองไปทางไหนไม่มีใครสักคน อย่าเพิ่งหมดหวังยังพอมีทางที่จะแก้ไข หนักหนาสาหัสแค่ไหน ทางรอดตายต้องมีสักคน ล้มลุกคลุกคลานหนาวสั่นสะท้านเจ็บเกินกลั้นมันต้องทน น้ำตาของคนจนจนหัวใจคนจนไม่มีคนสนใจ ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม จะเป็นผู้นำตามล่าหาความจริง ไม่ทิ้งใครๆจะไม่ยอมให้ คนดีๆ ต้องมีอันเป็นไป หรือต้องกลายไปเป็นแพ้รับบาป จะยืนเคียงคู่จะร่วมต่อสู้อยู่ข้างทุกคน ไม่แบ่งแยกชั้นชน รวยหรือจนบุคคลต้องห้าม เราพร้อมช่วยเหลือผู้ที่เป็นเหยื่อเพื่อทวงคืนความเป็นธรรม ใครทำบาปกรรมต้องชดใช้กรรมนี่คือคำสัญญา ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม จะเป็นผู้นำตามล่าหาความจริง ไม่ทิ้งใครๆจะไม่ยอมให้ คนดีๆ ต้องมีอันเป็นไป หรือต้องกลายไปเป็นแพ้รับบาป จะยืนเคียงคู่จะร่วมต่อสู้อยู่ข้างทุกคน ไม่แบ่งแยกชั้นชน รวยหรือจนบุคคลต้องห้าม เราพร้อมช่วยเหลือผู้ที่เป็นเหยื่อเพื่อทวงคืนความเป็นธรรม ใครทำบาปกรรมต้องชดใช้กรรมนี่คือคำสัญญา เราพร้อมช่วยเหลือผู้ที่เป็นเหยื่อเพื่อทวงคืนความเป็นธรรม ใครทำบาปกรรมต้องชดใช้กรรมนี่คือคำสัญญา ใครทำบาปกรรมต้องชดใช้กรรม นี่คือคำสัญญา